สวัสดีครับ ตาจะร้อนเนี่ย เหงื่อเต็มหน้าเลย อันนั้นโกปิโก้โบราณเหรอไม่ใช่นะ นี่เหมือนเครื่องประหารหัวสุนัข ไม่น่าจะซ่าแล้วล่ะดูสภาพ อันนี้ไม่โดนแรงไม่ได้นะเนี่ยพร้อมจะหักได้ทุกเมื่อเลยนะกรอบ อันนี้ข้าวยุคเจ็ดศูนย์ใช่ไหม ไม่น่าใช่ โอเค เดินไปเปิดคลิปไปแล้วกันครับคลิปนี้ คลิปที่แล้วเราพาไปตลาดธนบุรีสนามหลวงสอง คลิปนี้ ต่อกันเลยครับ เป็นโซนใหม่อยู่ใน ตลาดธนบุรีเหมือนกันนะครับอยู่ใกล้กันเลยเปิดโซนใหม่นะครับ เป็นตลาดสินค้าวินเทจย้อนยุคนะครับอยู่ติดกับ สนามหลวงสองนี่แหละนะครับติดกับ ที่จอดรถเนี่ยนะ แล้วก็ตลาดธนบุรีเก่าเนี่ยตลาดเก่าก็อยู่ทางฝั่งนี้ นี่เห็นไหม ตลาดนี้เขาก็ อยู่นี้เลยนะเฮีย นี่เขาเปิดใหม่นะครับ เป็นเป็นสินค้าวินเทจย้อนยุค เปิดสิบโมงถึงสองทุ่มทุกวันนะครับ ไปแล้วเข้าไปดูกันว่าที่เขาเปิดใหม่มีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ก็ประมาณฮอหนึ่งเนี่ยนะครับ ไล่ๆดูไปก่อน โซนใหม่อะ เอ๊ะมีมีหลืบไหมด้วย ดูซิมีอะไรหลืบ มีกีตาร์มือสอง ผมก็เพิ่งเคยมาครับที่เนี่ย ก็อยู่ในร่มนะ มีจักรโบราณนะ มีประตูบ้านใครกันไม่รู้สองพันหก เป็นไม้อะ แอมกีตาร์นะตัวนั้นพันสอง คูเลเล่ ก็เหมือนตรงนั้นเป็นซอยเดี๋ยวเดินไล่ตามซอยไปกันนะครับ
Okay.
ถ้าใครเคยไปเดิน ไอ้ตลาดสนามหลวงสองอ่ะ ตลาดธนบุรีนะครับ ข้างในน่ะ ที่เก่านะครับ ได้นั่นก็เยอะอยู่นะ ก็มาที่นู่นแล้วก็แวะมานี่หน่อย ใกล้อยู่ใกล้กัน ติดกันไม่ใช่ใกล้กัน ติดกันเลย ไม่แน่ใจว่ามันคือเจ้าของเดียวกันหรือเปล่านะ เป็นมาเพิ่งเปิดมาได้สองสามเดือนเองครับเนี่ย นี่ดูดูนะ ก็ยังโล่งๆอยู่นะ ร้านก็ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ แต่ว่าก็พอมีครับ มีเยอะ มันเต็มแล้วแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แน่นเอียด อันนั้นโกปิโก้โบราณเหรอ ไม่ใช่ไหม ให้คนกินทิ้งไว้หรือเปล่า โอ้ย โบราณจริงๆนะสนิมขึ้นแล้ว สมัยก่อนเนี่ยเป็นเหล็กอะ ร้านนี้นาฬิกาโบราณเยอะเลย ของจริงใช่ไหมเนี่ย สภาพทำไมดีจัง หมายถึงว่าของเก่าจริงๆใช่ไหม มีอยู่สองสามร้านนะ อันนี้ก็โอเคเลยนะของ ผมว่าเหมือนงานโชว์อ่ะ เจ้าของก็อยากขายเท่าไหร่ ราคาไม่แปะ เจ้าของก็ไม่อยู่ด้วยซ้ำไป นี่อาจารย์ศิลป์ธีรศรีอะ อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจักรยานเก่าครับ สนิมขึ้นเคอะเชียว จักรยานโบราณเนี่ยอันนี้ทรงโบราณมาก ไปตามบ้านนอกน่ายังหาได้อยู่นะ อันนี้ไม่โดนแรงไม่ได้นะเนี่ย พร้อมจะหักได้ทุกเมื่อเลยนะโหกรอบเลยเนี่ย บางร้านก็ยังเป็นของใหม่อยู่นะ เพราะเข้าใจเขาแหละว่า สินค้ามันอาจจะไม่เต็มก็ต้องหาร้านมาให้มันเต็มเนาะ เพิ่งเปิดนะครับ คนก็ยังโล่งๆอยู่นะ ยังไม่มี น่าจะยังไม่ค่อยรู้กันเท่าไหร่ รถโกคาร์ทพันสอง อันนี้เจ้าของก็ไม่อยู่นะเอาของวางไว้ แต่ให้ทิ้งเบอร์โทรไว้ สนใจก็โทรไป เพิ่งมาตั้งอ่ะ ดูทรงแล้ว อันนี้เพิ่งจะมาเนี่ย เพิ่งจะเอาของมา มาร้านก็ยังไม่มีเลย ไม่เป็นไร เราก็ เดินไปก่อน นี่ อ๋อเป็นร้านใช่ไหมเรา อยู่ก็เดินตัดร้านเข้ามานี่ นี่ก็จะเป็นพวกของเล่นวินเทจ มีสกูบิดู ทำไม แช็กกี้ตาเล อันนี้เครื่องอะไร หยอดเหรียญ อ๋อ มันเครื่องจอดรถที่จอดรถเหรอ เนี่ยมันมีเวลาใช่ไหม น่าจะใช่นะ ไม่รู้ประเทศไหน ร้านนี้ของสวยนะ นาฬิกา เก่ามั่งใหม่มั่งอันนั้นน่าจะใหม่นะ โห นี่กล้องโบราณเนี่ย อืม ทีวี อย่างเก่า สวยมากเลย ตั้งโชว์นะเป็นพ็อป ตามร้านอะผมว่าโอเคนะเนี่ย หนังขาดด้วยนะนึกนึกว่านึกว่าเป็นรอยหนัง อืม ไฟฉายยุคเจ็ดศูนย์นี่คือยุคก่อนผมเด็กเลย อันนี้ข้าวยุคเจ็ดศูนย์ใช่ไหม เนี่ยใช่ อันนี้ไม่น่าจะโบราณนะเพราะเหมือนของที่บ้านเลย อย่างอื่นที่มันไม่ใช่ของวินเทจของมือสองนะผมก็ข้ามๆไปนะทุกคน ที่เสื้อผ้าอะไรพวกนี้ของใหม่ผมก็ข้ามๆไป แถวบ้านแถวบ้านผมอะบ้านนอกอะ เขาใส่ข้าวเหนียวสมัยก่อน ลายนี้เลย อันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะเนี่ยครกเนี่ย ไม่น่าจะสร้างแล้วล่ะดูสภาพ
ต้องได้โค้ก ไหนแม่แต่ถ้ารูดน้ำมันหน่อยนะมันจะขึ้นเลยนะ
มีปั๊มสมัยก่อนนะ สูบน้ำ นี่เหมือนเครื่องประหารหัวสุนัข มันคืออะไร เอาไปสับอะไร
ผมนี่ไม่มีแล้วพี่ ท้องเหลือง
แวบ เอาไปตัดอะไรเนี่ย
ตัดยา ยา
อ๋อ หั่นยา
เนี่ย ต้องตอบหลักคนเท่านั้น จริง นั่นแหละ
ที่หั่นยานะทุกคนผมเพิ่งรู้
อะไรนะไม่มีคนแปล
พี่คนขายเขาบอก
มีคนแปล ผมอยู่นาน
อันนี้เครื่องฉายหนัง
เป็นงานเก่างานโบราณงานงานสมัยคนจีนที่ มัน ทองเหลือง ทองเหลืองครับ ทองเหลืองแล้วก็อันนี้จะใส่เตา เออเตาต้มไว้ไง เอาไปขยับรถมาตรงนี้เดี๋ยวผมขึ้นไปให้
ตรงนั้นก็ไม่ไม่ ดูจะไม่เก่าเท่าไหร่ตรงนี้ก็เงียบๆนะ ตรงนี้ขายนาฬิกาซะเยอะ ตรงกลางนี่ยังโล่งๆอยู่แล้วเนี่ยถ้ามันจะมีจริงๆต้องมีพวกร้านแบแบมาขาย สวัสดีครับ ท่าจะร้อนไหมเนี่ย เหงื่อเต็มหน้าเลย ห้าพัน ชิงช้า ไม่รู้ว่าเก่าวะ เก่านะแตก ไมโครเวฟเจ็ดร้อยห้าสิบ นี่สามพันห้าเนี่ย มีเบอร์เรือหลัง ก็ไม่เต็มทุกซอยหรอกนะ เพิ่งเปิดก็อย่างนี้นะครับลองมา ก็ถ้ามา สนามหลวงสองก็แวะมาดูครับถ้าชอบประมาณนี้ อันนี้ ซื้อไปก็ไม่เมานะเพราะมีแต่ขวด มันไม่มีน้ำแล้ว มี iMac รุ่น เก่าหน่อย ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรแต่ว่าเพราะมันหนาเงี้ยแต่ว่า เก่า มีตำหนินะจอเรานิดนึงสามพันห้า เกือบหมดแล้ว ผมว่าที่นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เขาเพิ่งเปิดนะของก็ยังไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ พอมีให้ดูบ้าง จะให้ตรงมาดูเลยเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องครับผมว่า แต่ถ้าใครที่มาสนามหลวงสองแล้วมาตลาดธนบุรีแล้ว แวะมาดูสักหน่อยก็ได้ครับเพราะมีอยู่ติดกันเลย ประมาณนี้ครับทุกคน ตลาดสินค้าวินเทจย้อนยุคนะครับที่อยู่ติดกับ ตลาดธนบุรีสนามหลวงสองนะ ลองดูครับทุกคน คลิปหน้าเราจะไปไหนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ